อ่ะเรือท้องแบนอยู่ไหนเร็ว ครับแล้วเมื่อสักครู่แหมพูดเรื่องเสื้อค้างไว้ นะครับเสื้อที่ซุ้มชาละวันมีตัวสองร้อย สองร้อยห้าสิบ เสื้อซุ้มสิงห์ลำนางเสื้อซุ้มแปดแปดครับตัวสามร้อย อยู่ฝั่งนู้นนที่ซุ้มนะครับใครสนใจก็ไปแล้วก็พันแสง นะครับแต่ตอนนี้เรือท้องแบนครับอยู่ไหนเอ่ยโอ้โห อยู่ไหนเนี่ย เรือท้องแบนอยู่ไหนครับไม่ถ้าอยู่ดันสวะให้หน่อยฮะ เพราะว่าเป็นช่วงน้ำขึ้นครับน่าจะมาตลอดครับ
เสียดายเวลาเนาะ
ใช่ฮะ
อยากให้เรือท้องแบนเนี่ย standby ไว้ฮะ
ครับขออนุญาตช่วงนี้เรือยังไม่ออกเนาะครับผู้จัดการเรือที่ยังไม่เขียนใบสมัครนะครับ พร้อมกับบัตรประจำตัวผู้จัดการนะครับก็มีพญาราชสีห์ จักรนารายณ์ เทพมงคลสิงห์สวัยนาวาสิงห์สวัยนะครับ สิงห์อีสาน ปิ่นเพชรนาวาแม่ของเอกนาวาครับครับมาส่งหลักฐานให้เขาด้วยครับ
ครับเอาละครับมองไปยังจุดปล่อยเห็นกลางแขนกลางขาเรียบร้อยเข้าเทียบทุ่นแล้ว
แดงจักรนารายณ์ น้ำเงินเทพอัมรินทร์ครับ
เอาได้แล้วทีนี้
ลงใบเรียบร้อยพร้อมปล่อย
ใครอยู่ใครไป
อ๋อ
ออกมาเล
เสียงแต่ดังสนั่นหวั่นไหวเรือออกก็ด้วยความไร้กาจชะกาจชะกันซัดกันมาหนัวเหนียหนัวเหนียไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่เมื่อระยะทางประมาณหกร้อยเมตรล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเหลือไม่เกินสี่สิบฝีพายล่องน้ำแดงคือจักรนารายณ์ฝั่งอนนท์พายกับล่องน้ำน้ำเงินฝั่งอนนี้เทพอมรินทร์พายโดยไอ้หมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมในน้ำไอ้สิงห์น้ำนางขึ้นขี่เทพอมรินทร์แต่มองตามสายตาปุ้ยลูกพ่อเอาละเว้ยเรือแก่งชะกาจชะกันในน้ำจักรนารายณ์จักเอ๋ยจักเอ๋ยจักเอ๋ยจักรนารายณ์หนีละเว้ย
ย เอาละเว้ยใครก็รู้ว่าจักรนารายณ์ไปที่ไหนนี่ก็ได้ใครได้ยินนี่ก็บอกว่าคู่ต่อสู้ต่อกรนี่ก็ถึงก็หนาวแล้วว่าไปแล้วจักรนารายณ์ทำท่าเหมือนจะเหลื่อมล้ำน้ำหน้าแต่ตะมองตาสายตาเทพอมรินทร์จากพิษณุโลกไม่เก่งจักไม่เก่งสีไม่เก่งบารมีเคาะเคาะไล่บีแล้
เอาแล้วครับไม่แน่ไม่นอนลอดสะพานพร้อมๆกันดูสิว่าจักรนารายณ์จักรนารายณ์ในหัวและตีแปดแปดเอาแล้วครับวันนี้ตียังไม่มีวันตายลัวตีไม่มีวันตายปั่นหนีแล้วในท้ายปุ้ยปองเปียกลัวปุ้ยประดาทองทีมงานสจดงวิจักรพอไปจักรนารายณ์หนีสิงห์ลำนางไอ้หมาบ้าไอ้หมาบ้าไอ้หมาบ้าอะไรบี้ไล่บี้ทันไม่ทันจ่าบ้านหมูเถอะโอ้
ว
โอ้ยยางแตกซะแล้วครับใส่มาเต็มพิกัดอัดมาเต็มที่ครับ
โห
ในนามโสมโอทีเทพอัมพริล
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำแดงครับจากนารายเป็นเรือชนะจากนารายเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ชน